Foxky JP สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียน part คำช่วยกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากคำช่วยแรกเลยค่ะ ก็คือคำช่วยวะนั่นเองค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตัวนี้เดิมอักษรฮิรางานะนะคะ จะเป็นตัวฮะนะคะ แต่พอเขามาเป็นคำช่วยเนี่ย เขาจะออกเสียงว่าวะนะคะ จะไม่ออกเสียงว่าฮะค่ะ คำช่วยวะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เอาไว้ชี้หัวเรื่อง ก็คือจะชี้ประธาน ชี้ topic ของประโยค ชี้หัวเรื่องประมาณนี้นะคะ เช่น私はユキです私はユキですมันก็จะแปลว่า ฉัน คือยูกิ ข้างหน้าวะนะคะ เป็นประธานของประโยคเพื่อบอกว่าวาตาชิเนี่ยคือยูกินะคะ เดิมคำช่วยของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไม่มีคำแปลนะคะ เราอย่าพยายามแปลคำช่วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราแปลผิดได้นะคะคำช่วยเขาจะทำหน้าที่แค่บอกว่าคำนามข้างหน้าเขานะคะทำหน้าที่อะไรนะคะอ่าอย่างอันที่สองバンコクは今何時ですかバンコクは今何時ですかมันก็จะแปลว่า กรุงเทพอ่ะ เออ กรุงเทพเนี่ย ตอนเนี้ยกี่โมง กรุงเทพเขาพูดถึงว่ากรุงเทพนะคะ กี่โมง เออ กี่โมงคะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะโดโยบิวะโทโมดาจิโตเอกาโอมิมาชิตะโดโยบิโดโยบิแปลว่าวันเสาร์นะคะโดโยบิวะโทโมดาจิโตเอกาโอมิมาชิตะก็คือเขาพูดถึงว่าวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์เขาไปดูหนังกับเพื่อนก็คือดูมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะอ่ะข้อแรกคือใช้ชี้หัวเรื่อง ต่อไปคำช่วยวะใช้เน้นมาดูมาดูประโยคที่เน้นกันนะคะ เช่น私はドリアンは好きじゃอ่ะเอาใหม่นะคะ私はドリアンは好きじゃないですมันก็จะแปลว่า ฉัน ฉันทำไม ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบทุเรียน คือต้องการจะเน้นไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ย ก็คือทุเรียนนะคะแต่ถ้าอีกประโยคนึง ปกติแล้วตรงวะเนี่ย เขาจะใช้คำช่วยกะนะคะ เขาก็จะพูดว่า私はドリアンが好きじゃありませんคือสองประโยคเนี่ย ความหมายเหมือนกันเลย คือไม่ชอบทุเรียนด้วยกันทั้งคู่ แต่พอใส่คำช่วยวะ หลังคำว่าทุเรียนเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกว่า อืม ทุเรียนเนี่ยไม่ชอบแบบไม่ชอบเอามากๆ ก็คือแบบเน้นว่าทุเรียนเนี่ยไม่ชอบนะคะ อืม แต่ถ้าใส่กะเข้าไปมันก็จะ จะอารมณ์แบบไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะคะ อ่า ต่อไป ใช้เปรียบเทียบนะคะ อย่างเช่น ひらがなは読めますが漢字は読めませんมันก็จะแปลว่าฮิรากานะเนี่ยอ่านได้นะคะ สามารถอ่านได้โยมิมัสสามารถอ่านได้แต่คันจิเนี่ยอ่านไม่ได้นะคะอ่ะอันที่สองคุดาโมโนะวะสึกิเดสึงะยาไซวะสึกิจะไนเดสก็จะแปลว่าผลไม้เนี่ยชอบนะ แต่ผักเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบเลยนะคะ ก็คือบางคนก็ชอบกินผลไม้แต่ว่าไม่ชอบกินผัก บางคนก็กินผักได้แต่ว่าผลไม้ไม่ได้เลย หรือบางคนก็กินไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ มาดูข้อสุดท้ายก็คือใช้เน้นความหมายของคำที่ชี้ด้วยคำช่วยอยู่แล้ว อย่างเช่น日本では野良犬を見ることができません日本ではมันคือที่ญี่ปุ่นอ่ะเดะเนี่ยชี้ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ日本では野良犬を見ることができませんก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องที่จะเจอหมาจรจัดไม่มีเลย ก็คือหาดูหมาจรจัดเนี่ยไม่ได้เลย ดูไม่ได้เลยนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นไม่มีหมาจรจัดเลยนั่นเองนะคะอืมอ่ะอีกหนึ่งประโยค天気のいい日には山が見えます天気のいい日には山が見えますก็คือวันที่อากาศดีก็จะสามารถมองเห็นภูเขานะคะวะตัวนี้เน้นคำช่วยนี้ก็คือช่วงเวลาช่วงเวลาที่อากาศดีก็มองเห็นภูเขาอ่าใช้เน้นคำช่วยที่มีอยู่แล้วนะคะที่ชี้อยู่แล้วส่วนอันแรกเนี่ยคือเน้นเดะก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีหมาจรจัดเลยอืมนะคะก็จะประมาณนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP ค่ะ